มีพี่ๆนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าเลี้ยงน้องไก่ด้านหลังกลิ่นมูลกระทบคาเฟ่บ้างไหมจะบอกว่าการเลี้ยงสัตว์นะคะ
มี น้องมด
เป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ ที่จะมีกลิ่นมูลสัตว์นะคะ ส่งผลกระทบบริเวณรอบแต่น้องมดไม่กังวลเลยค่ะพี่ๆไม่มีกลิ่นแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าน้องมดมีตั้มจุลินทรีย์ค่ะตั้มจุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์ชนิดย่อยสลายมูลสัตว์ค่ะ
ค่ะ ดี
กลิ่นขยะท่อน้ำเศษอาหารพ่นไปนะคะ
ฉีด
ก็จะทำให้กลิ่นลดลงแมลงวันนะคะ
พวก
จะชอบมาวางไข่บริเวณที่มีกลิ่นเหม็นตรงมูลสัตว์ค่ะตั้มจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ
หรือ
จะช่วยลดกลิ่นค่ะแมลงวันก็จะลดลงไม่มากวนใจนะที่สำคัญนะคะ
คะ
ลดแอมโมเนียในฟาร์มได้ด้วยฟาร์มไหนมีแอมโมเนียเยอะนะคะสัตว์ก็จะส่งผลให้ป่วยได้ง่ายนะคะ
ถ้า เครียด
ไก่ก็จะไข่น้อยลง พี่ๆที่เลี้ยงหมูนะคะ ไก่เนื้องัวแพะหรือว่าไก่ไข่แบบน้องมด ถ้ากำลังมองหาตัวช่วยลดกลิ่นมูลสัตว์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะตั้มจุลินทรีย์ลดกลิ่นหนึ่งตัวช่วยคู่ฟาร์มค่ะ
อีก
ปลอดภัยสามารถฉีดโดนสัตว์ได้นะคะน้องมดก็จะทำการฉีดนะคะ
อันนี้น้อง
รอบๆบริเวณฟาร์มนะคะ ด้านนอกด้านในหมดเลยที่นอนของน้องไก่
ค่ะ